สวัสดีค่ะ ไผ่ยักษ์น่านค่ะ ต้นพันธุ์สมบูรณ์เลยนะคะ รากแน่นสมบูรณ์ค่ะ รากแน่นทะลุถุงออกมาเลยนะคะ ชุดนี้เตรียมจัดส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่ตำบลบ้านใหม่ค่ะ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม สวยมากเลยค่ะชุดนี้ เป็นกิ่งตอนชำลงถุงนะคะ ตัวนี้เนื่องจากว่าเขาเป็นไผ่ที่ลำใหญ่นะคะ ลำต้นใหญ่ใบใหญ่ค่ะ ก็เลยทำให้ไม่มีกิ่งก้านแขนงนะคะ ก็จะเป็นใบเรียวๆยาวๆออกไปแบบนี้เลยค่ะ เป็นกิ่งใบออกไปเลยนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเป็น ปลายของกิ่งนั้นๆนะคะ หักหรือว่าเราตัด ช่วงปลายของใบออกนะคะ เขาก็จะแตกใบใหม่ ตรงข้อตาตรงนี้ค่ะ ตัวนี้มีพี่ๆหลายท่านนะคะ สนใจติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาค่อนข้างเยอะค่ะ ปีนี้ทางสวนก็ ขุดเง่าชำถุงแล้วนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจแบบ ชำเง่านะคะ เพื่อที่จะไปปลูกหรือแบบกิ่งตอนนะคะ ก็สามารถติดต่อกับทางสวนเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนค่ะ สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ